เอาท่านผู้ชมฮะประเทศไทยก็นับวันเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับเกือบจะสมบูรณ์แล้วมั้งนะครับเห็นว่าปี 66 นี่จะเข้าสู่
อ๋อ
ภาวะสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์นะ
ก็เป็นปีที่คุณครบ60อะเหรอ
ว่าไปคุณรัชนีนะครับการดูแลสุขภาพก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับวันนี้รายการเรื่องพบค่ำก็ได้นำนวัตกรรมวิทยาศาสตร์ที่จะช่วยให้เราย้อนวัยกลับไปเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นมาได้
<laughs> ยังเหรออ๋อ ค่ะ อืม อะไรเอ่ย
ลดความเสี่ยงเจ็บป่วยด้วยโรคที่ เป็นคนแก่ว่าอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คือเมื่อไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์จากสหรัฐอเมริกาครับเขาได้รับรางวัลโนเบลจากการค้นพบว่า หมวกหุ้มปลายโครโมโซมที่เรียกว่าเทโลเมียร์มีผลต่ออายุขัยของเราครับคือถ้ามันสั้นเกินไปเราก็เสี่ยงจะแก่เร็วแต่ถ้าทำให้ยาวขึ้นได้ก็หมายถึงว่าย้อนวัย
อืม
คือมีความเป็นหนุ่มเป็นสาวโอกาสเป็นโรคเสื่อมถอยตามวัยก็จะลดน้อยลงไปนะคุณรัชนี
โอ้
ศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียน ไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโก้นะครับบริษัทของคนไทย 100% นะครับ หัวหน้าทีมนักวิจัยของ Operation BIM นะครับก็ค้นพบกลไกการทำงานของเม็ดเลือดขาว Killer T Cell นี่เขาเรียกอย่างนี้
อืม
หรือว่าเซลล์ T พิฆาต ซึ่งเป็นอัศวินพิทักษ์ภูมิคุ้มกันของร่างกายที่มีอยู่ในตัวมนุษย์อยู่แล้วและมีการพัฒนานวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดจากสารสกัดพืชผักธรรมชาติของไทย 5 ชนิดมีอะไรบ้างครับมังคุดฝรั่งถั่วเหลืองงาดำและก็ใบบัวบกนำไปใช้พัฒนาคุณภาพชีวิตผู้ป่วยมะเร็ง และทำให้ผู้ป่วย HIV และเอดส์นะครับตรวจไม่พบเชื้อได้เป็นผลสำเร็จเป็นรายแรกๆของโลกเลยจนเขาได้รับรางวัลระดับชาติ แล้วก็พบว่านวัตกรรมที่พัฒนาขึ้นนั้นไปซ่อมสร้างเทโลเมียร์จนพัฒนานวัตกรรมที่ชื่อว่าวัฒนชีวาซึ่งมีความโดดเด่นก็คือสามารถกระตุ้นทั้งการทำงานของเอนไซม์นะครับที่ทำให้เทโลเมียร์หรือว่าหมวกหุ้มปลายโครโมโซมยาวขึ้น ไปพร้อมๆกับการเพิ่มเม็ดเลือดขาว ภูมิคุ้มกัน Killer T Cell นะครับก็ถือว่าเป็นรายแรกๆของโลกที่ทำได้ทั้งสองเรื่องนะครับโดยผลตรวจค่าเทโลเมียร์ของอาสาสมัครที่เข้าร่วมโครงการพบว่ามีค่าเทโลเมียร์ยาวขึ้นหรือว่าย้อนวัยไปได้เฉลี่ย 5.8 ปีครับ
อุ้
บางคนย้อนวัยไปได้ถึง
ย
23 ปีนู่นน่ะ
เฮ้ยจริงเหรอคะ?